สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ คิดเช่นออย ช่วงสรรหามากิน และที่อยู่ตรงหน้าของเรานะฮะก็คือผลิตภัณฑ์จากน้ำเต้าทอง ตอนนี้เขามีเครื่องดื่มด้วยนะครับผมทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะครับผมก็มีน้ำเก็กฮวยนะฮะน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามป้อม น้ำบัวบก แล้วก็ น้ำยาขม บอกก่อนว่านี่เขาชื่อคั้นกี่น้ำเต้าทองนะฮะ คำถามเหรอคั้นกี่น้ำเต้าทอง ขวดนี้น่าจะสัก3น้ำเต้าทองได้ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาชิมเริ่มต้นที่อันแรกกันเลยนะครับน้ำเก็กฮวยนะฮะ น้ำเก็กฮวยนะครับก็จะมีสรรพคุณในการช่วยเรื่องของ อะไรนะ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ หวานแบบ ไม่มากหวานกำลังดีหอมหอมที่มันคือหอมมาก หอมจริงแต่เป็นความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ใช่เก๊กฮวยกับน้ำสองอย่างอะเราว่าในนั้นมันต้องมีแบบ อะไรอีกด้วยเหมือนแบบมันถึงแบบว่าเป็นสมุนไพรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบดีเลิศมีความสุขมากกับการกินน้ำเก๊กฮวยนะฮะถัดมาคือเป็นน้ำจับเลี้ยงนั่นเองนะครับผมน้ำจับเลี้ยงก็จะเป็น เหมือนจะบอกว่ามีสมุนไพรหลายอย่างผสมกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ กลิ่นก็คือกลิ่นจับเลี้ยงก็จะมีความเป็นสมุนไพรยาจีนขึ้นมาหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน ก็มันมีรสหวานแต่ว่าเรารู้สึกมันมีความของยาจีนมากกว่านั้นมันมีความขมเล็กๆเหมือนแบบว่าเป็นของขมแล้วถูกผสมให้มันหวานขึ้นอ่ะแต่แบบ ถ้าเทียบกับเก๊กฮวยเก๊กฮวยหวานกว่าอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ถือว่า2ตัวนี้ไงหวานน้อยทั้งคู่นะฮะ โอเครอด นะครับทั้งสองตัวนี้รอดถัดมาเราก็ลดไซส์ของแก้วลงนะครับผมเป็นน้ำมะขามป้อมนะครับซึ่งปกติเราเนี่ยไม่ค่อยเคยกินน้ำมะขามป้อมหรอกเรากินแต่แบบยาแก้ไอมะขามป้อมนะฮะกินมันก็รสชาติที่เราเคยคุ้นๆมันก็จะมีความแบบฝาดๆอะไรอย่างนี้เนาะมะขามป้อมก็ช่วยเรื่องของแก้ไอละลายเสมหะนะครับมีวิตามินซีสูงด้วย กลิ่น ไม่ใช่ first impression ที่ดีสำหรับกลิ่น แบบมันมีความเปรี้ยวอ่ะอยู่นะกลิ่นเปรี้ยวอ่ะ ลองชิม โอ้ยดีอ่ะ โอ้ยดีนะเนี่ย ดีอ่ะดีจังชอบจัง ผิดคาด รสชาติมันจะไม่เหมือนยาแก้ไอมะขามป้อมที่เคยกินนะอันนั้นมันจะมีความแบบว่าขมแบบมีความแบบเปรี้ยวฝาดเฟื่อนจี๊ดจ๊าดใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับถูกปรุงมาให้เป็นน้ำแล้วอะมันจะมีความแบบ อ่อนละมุนขึ้นแต่ก็ยังเปรี้ยวนะแล้วก็มีความฝาดเฟื่อนเล็กๆของมะขามป้อมแต่แบบกินง่ายกินง่ายกว่ายาแก้ไอมะขามป้อมทั่วไปนะฮะนะตัวนี้แล้วก็อร่อยนะเราว่าอร่อยแต่ว่ากลิ่นอาจจะแบบไม่ได้จริตมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารสชาติเนี่ยดีเลยกินแล้วสดชื่นนะครับตาสว่างแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยกว่าที่คิดมากถือว่าผ่านนะฮะสำหรับเรา มาถัดไปเป็นอันที่ไม่เคยกินแล้วคือใบบัวบกนะครับผมใบบัวบกเนี่ยก็สรรพคุณของเขาก็คือการแก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับผมช่วยลดไข้แล้วก็อาจจะช่วยเจริญอาหารได้ด้วยนะครับผม บัวบกนะครับ กลิ่นแให้ความรู้สึกยาสมุนไพรจีนอีกแล้ว ไม่แย่ ไม่แย่แต่วางเลย เฮ้ยมันโอเคกว่าที่คิดนะมันมีความหวานแหละผสมเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับผมเราว่าหวานพอๆกับตัวเก็กฮวยเลยแหละแล้วก็แต่มันจะมีความแบบสมุนไพรแล้วก็บัวบกอ่ะมันจะมีความเขียวอ่ะมีความผักใบเขียวอยู่ในนั้นนะก็ถือว่า กินได้แต่ ไม่เลือกมากินแล้วกันแต่ก็คือไม่แย่แบบว่าทำมารู้สึกว่าโอเคโอเคก็ให้มันผ่านได้นะครับผม สุดท้ายนะฮะยาขมดีกว่า original ของเขายาขมน้ำเต้าทองนะครับก็ แก้ไข้แก้ร้อนในแก้กระหายน้ำนะครับผมด้วยความเป็นของขมเนาะช่วยเจริญอาหารได้ด้วยนะครับมา มันเป็นกลิ่นไม่แย่นะกลิ่นสำหรับเรามันเป็นกลิ่นยาสมุนไพรอะกลิ่นสมุนไพรจีนที่แบบดีนะเรารู้สึกว่ามัน รู้สึกกินแล้วดื่มแล้วจะสุขภาพดี ขม อ่ะ มันควรเป็นยามันไม่ควรถูกมาทำเป็นน้ำอ่ะ ก็ไม่ ขมความรู้สึกเดียวคือขมขมแบบ ขมตลบอบอวนอ่ะขมแบบแยกไม่ได้ด้วยว่ามันขมจากอะไรเนี่ย โอเคนะฮะก็ลองครบแล้วทั้ง5รสชาตินะครับผมก็ มันเป็นความreaction ส่วนตัวในการได้ชิมแล้วกันเนาะก็ใครที่เป็นสาวกยาขมเนี่ยก็อย่ามาก็กลด่าว่ากันเลยนะฮะก็เรารู้สึกกินแล้วแบบเอิญสีน้ำมันออกประมาณนี้เนาะจะบอกว่า packaging ก็น่ารักเนาะเป็นน้ำเต้าจะบอกไม่ได้มีแค่ packaging นี้เท่านั้นนะครับผมยังมีนี่เป็น packaging แบบไซส์เล็กนะครับผมนี่ครับเป็นขวดน่ารักมากเลยนะครับผมไปสามารถหาซื้อกันได้นะครับผมคั้นกี่น้ำเต้าทองเนาะน่าถ้าไม่ผิดน่าจะมีแบบ Delivery ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะเป็นคลิปสั้นๆเนาะถ้าสรรหามากินให้ทุกคนดูนะครับว่าใครอยากไปลองกินก็ไปตามได้นะครับผมฝากช่องด้วยนะครับ คิดเช่นออย ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Twitter นะครับผมส่วน Hashtag คิดเช่นออย จากใครทุกตัวเนี่ยมีทั้งใน Twitter แล้วก็ IG นะครับไปตามได้นะครับบ๊ายบาย